ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
เรียกได้ว่านะคะฟัง playlist ที่คุณผู้ฟังจัดกันมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ สองเพลงต่อกันไปสำหรับน้องอบนะคะต่อให้เธออยู่ไกลนะคะแล้วก็เดิมๆสำหรับเจฟซาเตอร์นะคะในช่วงเวลา 5 โมงกว่าๆที่ฟ้าอื่นๆนะคะที่คุณผู้ฟังส่งข้อความมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ คุณอยากให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดหรือเปล่าก็มีความคิดที่แตกต่างและหลากหลายซึ่งบอกแล้วเวลาที่เราถามความคิดเห็นเราจะไม่ตัดสินกันนะคะคุณผู้ฟังมันมีความหลากหลายที่แล้วแต่มุมของคน บางคนก็อยากส่งมากันสั้นๆค่ะอยากมากๆอยากอะไรแบบนี้นะคะแต่บางคนก็บอกว่าอยากให้ถูกกฎหมายครับคนจะได้ไม่ล้นคุก <laughs> โถ มองการไกลนะพ่ออยากให้กลับมาเป็นยาเสพติดนะคะก็จำนวนหนึ่ง อยากให้กลับมาเป็นยาเสพติดแต่ถามว่าในส่วนที่มันเป็นยารักษาโรคในส่วนที่รักษาโรคล่ะ มันก็คงจะต้องทำกันต่อเพราะว่าเอาว่าตอนแรกที่ตั้งใจ มันไม่ได้ว่ากัญชาให้มันคลายตัวขนาดนั้นถูกไหมคะเพราะมันมีประโยชน์ของมันมันช่วยผู้ป่วยผู้ที่พักฟื้นผู้ที่เอามาเยียวยาได้แต่มันต้องอยู่ในขอบเขตของแพทย์เพราะถ้ามากเกินไป ไม่ได้ถูกควบคุมเลยแล้วคนซื้อเองคนขายเองไม่ได้มีความรับผิดชอบกับชีวิตและทรัพย์สินของใครและความเดือดร้อนของคนอื่นและไม่ได้ตระหนักไปถึงว่าอนาคตมันจะทำร้ายตัวเองยังไงเพราะด้วยความประมาทหรือความรู้เท่าไม่ถึงการ มันก็มีผลที่ทางการแพทย์เขาก็ออกมาว่ามันส่งผลร้ายมากกว่าผลดีไม่งั้นมันจะทำให้เสียสิทธิ์ของคนที่เขาต้องการใช้เพื่อรักษาโรคนะคะ อันนี้เอาว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คงจะต้องหาทางแก้ว่า มันไปทางไหนกันเหรอมั้งแต่คุณผู้ฟังก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะคะนี่เดาไม่ได้เลยว่ามันจะผลักกลับไปที่เรื่องของยาเสพติดขนาดไหนจะมีเพดานอายุหรือเปล่าหรือจะควบคุมในส่วนอะไรผลิตภัณฑ์ไหนๆก็ลองจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ฟังแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นยังไม่มีอะไรนิ่งใจเราเองต้องนิ่งเท่าที่จะไหวค่ะเดี๋ยวลาไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่อยากฟังเพลงท้องฟ้าท้องฟ้าตอนนี้เป็นยังไงพิจารณาเอาเองนะคะอยากจะเศร้าก็ได้หรือจะมองให้มันชิลก็ได้สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ